สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฉลยปริศนาทำช็อกโรงแรมนำสบู่ที่ใช้แล้วไปทำอะไรต่อกลายเป็นไวรัลสุดอึ้งที่โลกโซเชียลให้ความสนใจเมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อ Science Insider เผยแพร่คลิปวิดีโอพาไปไขปริศนาโรงงานสบู่รีไซเคิล Clean the World ในต่างประเทศโดยสบู่ที่ใช้แล้วเหล่านี้ผ่านการฆ่าเชื้อและผลิตเป็นสบู่ใหม่จากคลิปจะเห็นสบู่หลายล้านก้อนซึ่งมาจากโรงแรมทั่วโลกโดยขั้นตอนแรกของการทำสบู่ใหม่จะถูกใส่เข้าไปในเครื่องจากนั้นนำไปสับสบู่จนกระทั่งกำจัดขนหรือผมบีบให้เป็นรูปร่างทีละก้อนนำไปอุ่นและผสมกับน้ำและสารฟอกขาวเป็นเวลา 7-8 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสุดท้ายก็ส่งไปยังเครื่องอื่นเพื่อทำสบู่ก้อนใหม่ทั้งนี้ตามสถิติของ Clean World องค์กรได้เปิดเผยว่าได้แจกจ่ายสบู่ไปแล้วกว่า 70 ล้านแท่งตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาและได้ให้บริการแก่โรงแรมทั่วโลก 127 ประเทศงานนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีผู้ชมมากกว่า 22 ล้านครั้งชาวโซเชียลก็มีเสียงแตกและแบ่งเป็น2ฝ่ายบางคนมองไปถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าขณะที่อีกหลายคนรับไม่ได้ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่และเริ่มระแวงการใช้บริการในโรงแรมลองนึกภาพว่าถ้าในสบู่มีขนหรือผมจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางทีโรงแรมอาจจะเลิกใช้สบู่แล้วหันมาใช้แบบขวดแทนก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline.com ขอบคุณค่ะ